เดวิด Beckham บวก5 Beckham บวก5 Beckham มา ไปเลย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
โอ้ยราคายังแพงอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ Ronaldo R9 ไอคอนนะครับ แล้วก็ยังหายากอยู่นะ ถึงแม้ว่ามีงบมีเงินนะ แต่ว่ายังหายากอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนเปิดได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ แต่เป้าหมายของผมอีกคนหนึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็คือเดวิด Beckham ร่าง back to back นะครับ B2B BTB <laughs> back to back back to back ร่างนี้นะครับ ก็รูปโปรไฟล์เนี่ยผมเกรียนนะฮะ แต่ว่าเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยผมยาวโคตรเท่เลยปลิวไสวสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะเป็นยังไงในคลิปนี้นะ คือก็ยังหายากอยู่นะครับ แต่ว่าผมได้มาแล้ว ครับพี่น้องครับผมนี่ซื้อมาในราคา 7,200 นะครับ บวก 2 นะครับ ยอมครับ ไป <laughs> ในที่สุดก็ได้มานะครับ เดี๋ยวเราตีบวกหน่อย แล้วก็วันนี้ผมทำ full มาดริดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดลง full มาดริดเดี๋ยวขอตีบวกก่อน มาตีบวกก่อนนะครับ ตอนนี้บวก 2 บวก 5 จะได้สักแค่ไหน นี่ซื้ออะไรถูกๆมาแล้ว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ อีกนิดนึง โอเค ครบ 5 หลอด นี่ทรงผมอย่างเท่เลยเป็นไงล่ะ เห็นผมเกรียนมาเยอะแล้วนะครับ นี่อยากได้คลาสนี้ก็เพราะว่าทรงผมนี่แหละครับ โอ้โห อย่างเท่เลยสุดหล่อ ค่าพลังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ความเก่งอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่านี่เป็นเดวิด Beckham คลาสเดียวร่างเดียวในเกมนี้ที่ทรงผมเท่แบบนี้นะครับ <laughs> รูปโปรไฟล์หัวเกรียนครับ แต่ว่าผมยาวนะร่างอื่นนะคลาสอื่นเนี่ยรูปโปรไฟล์ผมยาว แต่ว่าในเกมหัวเกรียนฮะสลับกันครับ กับตาลปัตรอ่ะบวก3 Beckham สุดหล่อไป เอาหน่อยเพื่อน อย่างเท่เลย ท่าดีใจของนายนี่ โอ้โหสุดหล่อสุดหล่อเซอร์สุดๆนะครับ บวก3แล้ว ขอบวก4หน่อยดิ การ์ด107เป็นอะไรนะครับ มาเกเลเล่ โอเค ผมเอา106ตัวหนึ่งดีกว่า ผมมี106ที่เป็นบวก8อยู่นะครับ นี่ราคาบัค NHD ขายก็ราคามันตกอยู่ ไม่เอาดีกว่า เอานี้แหละ ตัวที่ซื้อมานี่แหละ4ใบนะครับ การ์ด4ใบนะ บวก4 3ไป4ครับ ไป สุดหล่อ4นะเพื่อน4หน่อย4นะ เฮ้ย เจ๊งครับเจ๊ง แตกรอบเดียวคือเจ๊งเลย โธ่ โอ้โห บวก2กลับมาบวก2ย้อนไปที่บวก3ใหม่
A few moments later.
มากลับมาที่บวก3ใหม่ครับไม่ต้องรอแล้วไปเลย บวก3แค่3นะเพื่อนแค่3ยากเย็น มา บวก4ใหม่ครับ จัดให้ผมหน่อยพี่สุดหล่อ พี่สุดหล่อเบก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 เข้ามา อะไรวะ คือแหก2รอบนี้ไม่ควรตีต่อแล้วนะ ซื้อเอาดีกว่าแต่ว่ามันซื้อยากไงตอนนี้มันหายาก โอ้อยากได้ตอนนี้ก็ ต้องยอมเจ็บ เฮ้ย เซ็ง บวก2กลับมาบวก3อีกแล้ว มาบวก3ใหม่ครับ พี่เบคเอ๋ย2ไป3อีกรอบหนึ่ง โอ้แต่บวก4นี่ยังไม่ถึงบวก4เลยนะยังไม่นับบวก5นะเนี่ย4ใหม่ครับ มา บวก4ใหม่ สุดหล่อ สุดหล่อครับไอดอลของเราขวัญใจของผมที่สุดแล้วบวก4โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันเกินไปแล้ว
Oh no!
หมดไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย เอาใหม่ บวก3แค้นจนเสียงสั่นแล้วตอนนี้ บวก3บวก3โถ่เอ้ย บวก3มา ลองอีกทีดิ ลองอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้แพงไป 3-4 ใบอ่ะโอเค อีกรอบหนึ่งนะ5หลอดบวก4บวก4แตกมา3รอบแล้วครับรอบละ ร่วม 10,000 M อ่ะ ตัวละ 2,000 กว่านิดๆมาบวก4เดวิดเบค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  Beckham อยากจะอุทานมากนะตอนนี้ กลับมาบวก3อีกรอบนึงครับ บวก3มา เอ้ย ติดโอ้โหดูสินะ เดี๋ยวผมจะตีบวกอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าแตกไม่รู้จะแตกบวกอะไรนะ คือเป้าหมายเราอะอยากบวก5แน่นอนนะแต่ว่า ถ้ารอบนี้แตกนะครับคือหยุดก่อนเลยนะครับจริงๆควรจะหยุดตั้งแต่2รอบแรกแหละแต่ว่าอยากได้ไงอยากได้บวก5ไงเรื่องคือไอ้คำว่าของมันต้องมีเนี่ยคือพาเจ็บกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะ ตีให้ได้บวก5นะถ้าไม่ถึงบวก5ไปแค่บวกไหนก็พอนะครับก็หยุดแค่นั้นพอก่อนนะครับไปรับซื้อเอานะต้องอดใจรอแล้วล่ะนะ แต่ลองอีกรอบนึงฮะขอลองอีกรอบนึง บวก2ก่อนมา ลองอีกรอบนึง อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ที่บอกว่าแตกรอบนึงพอไม่เกี่ยวไอ้บวก2ไม่เกี่ยวเพราะบวก2เราตีแบบ ตีเอาการ์ดแบบ กากๆมาตีแบบนี้นะตีทิ้งไปอ่ะเอาแค่หลอดเดียวเนี่ยอันนี้ไม่นับนะบวก2ไม่นับนะ บวก2แตกไม่นับนะแต่ถ้าเกิดบวก3ขึ้นไปถ้าแตกตอนไหนคือหยุดเลยนะครับ2บวก2บวก2เว้ย บวก2 1หลอด บวก2 1หลอดบวก2 1หลอดมา บวก2 1หลอด1หลอด1หลอดเอาแล้วนะ ได้บวก2แล้วนะครับต่อไปนี้ถ้าเกิดบวก3แตกหยุดก่อนนะครับพอแล้วบวก4แตกก็หยุดนะฮะแต่ถ้าบวก5ติดก็คือหยุดที่บวก5นะครับไม่ใช่ว่าตีไปถึงบวก8นะไม่ใช่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ <laughs> เอาแค่บวก5นี่แหละครับ เอาใหม่รอบหนึ่ง บวก3ครับ อะไร ไป ติดให้ผมหน่อยพี่ติดให้ผมหน่อยครับติดให้ผมหน่อย3ดวงจะให้ผมลองบวก4อีกรอบนึงนะครับดวงจะให้ผมลองบวก4อีกรอบนึงก็ต้องจัด อะไรก็แพงขึ้นแพงขึ้นนะครับ อ่ะ การ์ด4ใบ การ์ด 2,000 กว่า 2,000 กว่าทั้งนั้นเลยอะ บวก4บวก4อีกรอบนึงนะครับคือถ้าแตกคือพอแล้วนะฮะแตกคือพอแล้วนะครับหาซื้ออย่างเดียวแล้วจริงๆควรจะหยุดตั้งนานแล้วด้วยนะครับแต่ว่าแหมใจมันอยากได้อะทรงผมอย่างเท่เลยไป บวก4เบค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  Beckham เอ้ยมันติดว่ะ เฮ้ย แม่ลั่นไปแล้วว่าต้องเอาบวก5ตายแล้ว นี่ไปแตกบวก5อีกรอบนึงคือเจ๊งเลยนะเจ๊งไม่รู้จะเจ๊งยังไงแล้วนะ โอ้โห พอแล้วบอกจะหยุดมันติดว่ะ ต้องบวก5ครับต้องบวก5โอ้ราคามัน 20,000 เองนะแต่ว่าคือของเราหมดไปเยอะนะครับอยากรวยให้ซื้อขายอยากหายให้ตีบวก โอ้ย อะไรยังแพงเลยตอนนี้ อะไรบวก5นี่บอกเลยนะถ้าเกิดว่าไม่รีบนะ คือรอซื้อรอให้ราคาลงดีกว่านะครับบวก5มันไม่ต้องใช้ทุนงบ ตีบวกอะไรเยอะขนาดนี้นะ ซื้อเนี่ยคุ้มกว่าเยอะนะแต่ว่าคืออยากได้ไง <laughs> ไออารมณ์แบบนี้เนี่ยพาจนกันมาเยอะแล้วนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาอย่าเอาเป็นเปลี่ยนเยี่ยงอย่างนะ <laughs> ตัวละ 7,000 8,000 แล้วตอนนี้อะไร ไป1ตัว <coughs> มีตัว 6,000 เว้ย 7,300 มา2ตัว อีก1ตัว ครบหรือยัง คือพิถีพิถันหน่อยนะครับรอบนี้แพงโคตร ขอดูอะไรเก่าเราหน่อยเผื่อมี คุ้มๆมาโก้เวลติ ขายก็ ราคาน่าจะประมาณนี้แหละราคาบัคด้วยเอานี่แหละเอาบวก8บวก8เป็นอะไรไปเลย จัดไป นี่ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เพิ่งเปิดได้มาเป็นราคาบัคนะครับ โรดิโก้ด้วย เดี๋ยว มันต้อง109มันต้อง109เพื่อน ถ้า108เยอะเกินไป เอาตัวบัค นี่109อยู่นี่ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้ปึ๊บถึงไหม ถึงไหมไม่เต็มว่ะมันต้อง109 5หลอดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้108ไม่ได้ครับต้อง109อีกใบหนึ่ง <coughs> ปูโยนี่เก็บไม่ได้นะปูโยยังไม่ได้ตีบวก2มีไหม109มีอีกไหม Beckham NTG นี่ ถ้าไม่ใช้ก็ตีบวกไป1ตัวครับ มี2ตัวตีบวกไป1ตัว ลงทุนสุดๆนะ Beckham นี่อันนี้ร่าง NTG นี่โปรไฟล์นี่ผมยาวแต่ข้างในอ่ะหัวเกรียนนะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับใจเย็นๆหน่อยนะ <laughs> บอกท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเอง มันหน้ามืดมาแล้วมันถึงตรงนี้แล้วนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะบวก5เดวิด Beckham บวก5 Beckham B to B back to back นะฮะ มา ไปเลย บวก5พี่น้องบวกนะครับบวกนะครับ โคตรเจ๊งฮะ โคตรเจ๊งที่สุดเท่าที่เคยตีบวกมาเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มา บอกเลยบอกได้เต็มปากเลยโคตรเจ๊งไอความอยากนี่คือโคตรเจ๊ง โคตรเจ๊งสุดๆนะใครจะสมน้ำหน้าผมก็ยอมรับครับ หมดไปน่าจะร่วม 200,000 ได้ไหม น่าจะเลยนะน่าจะเลย 200,000 นะตีบวกเนี่ยอยากรวยให้ซื้อขายให้ค้าขายนะครับอยากรวยให้ซื้อขายอยากหายให้ตีบวก ดูดิทุกคนนี้ผมทำ full มาดริดไว้นะครับจริงๆเนี่ยผมตั้งใจที่จะเล่นเป็นนี่ เล่นแผนนี้นะตั้งใจจะเล่นแผนนี้เอา Ronaldo ยืนคู่กับเนี่ยโด2คนคู่กันนะครับแล้วตรงเนี้ย ผมอยากได้เป็นโดLH กับโด LH อะ Ronaldo LH กับ CR7 LH คู่กันบวก8นะครับแต่โคตรแพงนะ 4-5 แสนนะ แต่ว่ามันยังหาไม่ได้หรอกนะค่อยๆเก็บไปแต่ว่าอนาคตอันไกลๆไง <laughs> แล้วก็อันนี้ Beckham เนี่ย Beckham จะเอาวาง Beckham ตรงนี้ไว้นะ Beckham back to back อะ เอาวางตรงนี้นะแต่ว่ามันยังตีบวกไม่ได้ไงใช้ไอคอนไปก่อนไอคอนนี่หัวเกรียนไงซีดานก็ไอคอนไปก่อนนะจริงๆอยากได้ใจอยากจะทำเป็น full บวก8ไงทั้งทีมเนี่ย full บวก8นะครับแต่ไม่ใช่ร่างไอคอนบวก8นะก็จะเป็นร่าง LH กันอันนี้เป็นร่าง back to back นะครับที่เหลือเป็น LH เนี่ยนี่ LH นี่ LH นี่ LH นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยอาจจะมีปรับเล็กน้อยแต่ว่าใช้ full ตามนี้เลยนะครับ full มาดริดนะอันนี้ก็นี่ผมไปถอยลามอส BOE บวก8มานะครับประมาณ 200,000 กว่านะเนี่ยถ้าเอาไปซื้อเนี่ยผมว่าอดใจรออะราคาลงนะจังหวะได้นะครับผมก็ค่อยซื้อนะครับอย่าหน้ามืดแบบผมเลยนะ <laughs> โอ้ยหน้ามืดค่ะหน้ามืดแต่ก็ไม่เสียใจที่ทำไปเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วนะเราเลือกทางเดินแบบนี้แล้วนะครับถึงแม้มันจะเจ็บก็บ่นอะไรเพื่อ <laughs> เดี๋ยวรอเล่นกันใน stream นะครับทีม full มาดริดของผมชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปตอนนี้เหลือแค่ 200,000 เองดูดิ เหลือ 200,000 M เองนะประมาณนี้นะแป๊บเดียวใช้แป๊บเดียวหมดอะถ้าเกิดคนอยากจะแบบ <laughs> อยากจะมีทีมดีๆอะ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เจ็บฮะเจ็บฮะเจ็บแต่จุกจุกแล้วไม่เจ็บด้วยเอ้ยจุกแล้วจุกเจ็บแต่ไม่จบฮะ <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราหาซื้อเอาไปละเฮ้ย